มาต่อกันที่ข่าวสร้างความฮือฮาในช่วงเดือนธันวาคมปี 2556 ที่ผ่านมาครับ หลังจากที่ Yamaha นั้นได้มีการปล่อยภาพของ YBR 250 หลุดออกมาทางเว็บไซต์ของ Yamaha เองนะครับ ก็ทำให้หลายคนนั้นตื่นตาตื่นใจไปกับแนวคิดของ Yamaha กับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked รูปแบบใหม่ แต่หลังจากที่มีการตรวจสอบข้อมูลอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า YBR 250 คันนี้นะครับ เป็นโมเดลที่ Yamaha นำเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทย เพียงเพื่อการใช้ประมูลในโครงการหน่วยงานของภาครัฐ ไม่ได้มีการวางแผนจำหน่ายต่อตลาดมอเตอร์ไซค์เมืองไทยแต่อย่างใด หลายคนเห็นภาพแล้วนะครับก็บอกว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่น่าใช้คันหนึ่ง ลักษณะของไฟนั้นเป็นแบบทรงกลม พร้อมด้วยรูปแบบของรถที่เป็นแบบสปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือย นี่คือสปอร์ตที่เน้นการใช้งานที่หลายคนนั้นอยากได้อยากสัมผัส แต่ก็น่าเสียดายครับว่า Yamaha นั้นนำเข้ามาเพียงแค่เพื่อใช้ในการประมูลหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked รูปแบบนี้ ซึ่งคาดว่าในอนาคตอันใกล้ Yamaha จะมีรุ่นใหม่เข้ามาทดแทนรุ่นนี้อย่างแน่นอน